ครับสวัสดีครับพบผมโจ้อีกแล้วนะครับในรายการ The Cigar Bangkok นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา <coughs> รีวิวซิก้าอีกแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวซิก้าในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับช่วงนี้ก็ มีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้างครับแล้วแต่ บางวันก็ว่างบางวันก็ไม่ว่างแต่ว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่นะครับก็จะพยายามรีวิวให้กับเพื่อนๆได้มาดูนะครับว่า ตัวไหนอะไรเป็นยังไงบ้างก็คือจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูกันเลยครับว่าผมจะมารีวิวซิก้าตัวไหนไปดูเลยครับ ครับก็มาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซิก้าในวันนี้นะครับวันนี้นะครับผม นั่งรีวิวกลางวันนะครับไม่กลางวันอะสายๆตอนนี้ประมาณสัก น่าจะ 10:30 11 โมงนะครับยังเช้าๆอยู่ก็ ดื่มกาแฟไปด้วยนะครับ เวลาเช้าๆเนี่ยถ้าผมจะเลือกสูบซิก้าเนี่ยผมจะเป็นคนสูบซิก้าถ้าช่วงเช้านะครับผมจะสูบมวนไม่ใหญ่ผมจะสูบมวนเล็กๆคือไอ้เรื่องขนาดของซิก้านะครับมันมีผลกับเรื่องของระยะเวลาในการสูบอย่างช่วงเช้าๆเนี่ยเราไม่ได้มีเวลานั่งชิลนานๆได้เราก็จะสูบมวนเล็กนิดนึงวันนี้นะครับผมก็เลยเลือก ตัวนี้ครับ ตัวเล็กๆหน่อยนะให้มันโฟกัสนิดนึงปึ๊บ โฟกัสนิดนึงตัวนี้นะครับคือ Rocky Patel นะครับ Sun Grow นะครับสุมาตรานะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสูบกันนะครับเรามาดู size spec นิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ มาที่ความยาว4นิ้วครึ่ง ring gauge 44นะครับมันก็ค่อนข้างเล็กนะครับมันก็คือถามว่ามันเล็กไหมมันก็ไม่ได้เล็กมากนะครับมันก็ผมว่าเนี่ยใช้เวลา ถ้าเป็นผมเนี่ยผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอดีครับกาแฟแก้วหนึ่งนะครับมาที่ไซส์4นิ้วครึ่งใช่ครับ4นิ้วครึ่ง ring gauge 44นะครับ wrapper เป็นเอกวาดอร์นะครับ binder นิการากัว filler ตัวนี้นะครับพิเศษนิดนึงเป็นลูกผสมครับโดมินิกันนิการากัวและก็บราซิลมันเอา3อย่างมาผสมกันเลยครับ วันนี้ มีหลายคนนะครับมีพี่ๆที่รู้จักกันบอกว่าเฮ้ยมัน work มากเลยตัวนี้นะครับเขาบอกว่าตัวนี้มันเคยได้คะแนนนะครับเรตติ้งที่เขาให้ไว้เนี่ยมากถึง90เรตติ้ง90เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูด้านหน้ามันก็คือจะเป็น แบรนด์มันนะครับเขียนว่า Rocky Patel Sun Grow นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นะครับก็ช่วงนี้นะครับผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก่อนจะไปดูคลิปตอนนี้เนี่ยซิก้าปลอมค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อซิก้าหรือว่าอะไรยังไงก็ดูตรวจสอบนิดนึงนะครับของปลอมค่อนข้างที่จะระบาดเยอะสมัยก่อนเนี่ยระบาดเฉพาะของแพงๆนะครับพวกโคฮิบ้าพวกคิวบาแต่เดี๋ยวนี้นี่หลังๆมาเริ่มมีของ แบรนด์ไม่ดังก็ปลอมแล้วครับตอนนี้ นะครับก็ต้องดูกันดีๆนะครับมา ลองเลยนะครับ วันนี้นะครับมวลเล็กๆเดี๋ยวผมจะใช้เป็น V นะครับใช้เป็น V คัตลองตัดดู นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับเราจะเริ่มตัดแล้วนะครับ1 2 3โอ้ตัดผิดทาง 1 2 3เอาล่ะ โอเค นะครับตัดเป็นแบบนี้นะครับเป็น V เดี๋ยวให้เห็นชัดๆเลยนะเป็นลักษณะนี้ แล้วกันนะครับเดี๋ยวผม เห็นไหมครับอันนี้เป็น V คือบางคนเนี่ยเขาก็ตัดกากบาทบางคนก็ตัด V ตัดร่องเดียวแต่วันนี้ปกติเนี่ยผมชอบตัดกากบาทแต่วันนี้เดี๋ยวผมตัดร่องเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับเหมือนเดิมนะครับเวลาจุดนะครับไม่จี้เข้าไปนะครับให้ห่างสักนิดนึงนะครับ จริงๆ Rocky Patel เนี่ยมันเป็นซิก้าที่ผมว่าคุณภาพเขาโอเค นะครับอาจจะได้ยินเสียงลงเสียงรถอะไรบ้างนะครับพอดี ผมต้องเปิดหน้าต่างไว้ครับไม่งั้นมันจะกลิ่นมันจะ แก๊สจะหมดอีกลืมเติมหูหอมว่ะ เขาบอกว่ามันเป็น full medium to full เรามาลองดีกว่าเป็นไง หมุนก่อนการหมุนเอาอากาศเข้านะครับหมุนให้อากาศเข้า ตัดไป มันโอเคนะผมว่าคือ Rocky Patel เนี่ยเป็นซิก้าที่ มีเขาเรียกว่า มี หลายรุ่นหลายซีรีส์มากผมว่าตัวนี้อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคเลยแต่ราคามันอาจจะนิดนึงนะครับแต่คุณภาพมันดีนะ มันเอามวลนี้เขาบอกว่ามันเอา ใบยาสามสายพันธุ์นะครับมีโดมินิกันนิการากัวแล้วก็บราซิลมาผสมกัน มันเข้มข้นครับ คือพอเวลาสูบเข้าไปเนี่ย มันมีความเข้มข้นแบบเข้มข้นเลยความรู้สึกในปากเนี่ยมันจะออกขมๆนิดนึงแต่ไม่ขมมากนะ ไม่ขมมากทีนี้ผมกินคาปูชิโน่เย็นนะครับก็ตัดขมได้ รสชาติมันเขาเรียกว่าอะไรอะครับ มันมีความเข้มข้น มันมีความหอมแบบ ผมว่ามวลนี้มันหอมแบบผู้ดีผู้ดีอ่ะผมใช้คำว่า มันหอมแบบผู้ดีดีกว่า คือผมอธิบายมันไม่ถูกอ่ะว่ามัน คือมันไม่ได้หอมแบบแรงๆเข้มๆมันหอมแบบหอมเข้มแบบละมุนเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่า work นะครับสำหรับ Rocky Patel ตัวนี้นะครับ ความเข้มข้นอยู่ในระดับกลางถึงเข้มนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบเข้มๆเหมาะกับคนที่ชอบเข้มๆนะครับ หรือคนที่ คืออย่างผมเนี่ยผมอย่างช่วงเช้าเนี่ยเวลาน้อยอย่างเงี้ยสำหรับผมผมถือว่ามันเล็กนะสำหรับตัวผมนะครับสำหรับผมแต่สำหรับท่านอื่นเนี่ยผมไม่ทราบว่ายังไงแต่สำหรับผมเนี่ย คนที่ ไม่เคยสูบหรืออยากจะลองสูบผมก็ว่าไซส์ขนาดนี้มันกำลังดีนะครับมันกำลังดีเพราะว่าบางทีถ้าเกิดคุณไปเจอมวลที่มันใหญ่เกินไปนะครับสูบไม่หมดมันก็จะเสียดาย ตัดทิ้งไว้มันก็ไม่ดีนะผมจะบอกเลยว่าการเอาซิก้าตัดทิ้งไว้แล้วก็ไว้หลายๆวันแล้วค่อยมาสูบเนี่ย สำหรับผมนะผมถ้าเป็นไปได้ผมจะพยายามสูบให้หมดภายในวันนั้น มันมีกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนกับพวกกลิ่นไม้ๆอะครับกลิ่นเข้มไม้ๆใช้คำว่ากลิ่นเข้มไม้ๆดีกว่าแล้วก็ มีความรู้สึกของรสชาติของใบยาสูบแบบ กลิ่นแบบยาสูบเลยอะครับใช่แต่มันหอมนะมันหอมแบบ เขาเรียกว่าอะไรหอมแบบ rich ครับหอมแบบ ผมอธิบายไม่ถูกมันคือถ้าให้ผมพูดก็คือหอมแบบ rich นะครับมันหอม นะครับก็ถือว่า เป็นซิก้าคุณภาพอีกมวลหนึ่งนะครับถ้าให้ผมให้ดาวมันนะครับผมให้4 ดาววันนี้ถามว่าทำไมถึงให้4 ดาวผมว่ารสชาติมัน คือซิก้าเนี่ยบางมวลเนี่ยมันเข้มนะครับแล้วมันก็บาดปาก แล้วมันก็ไม่อร่อย มวลนี้ ถ้าให้ผมเปรียบเป็นกาแฟผมก็จะเปรียบมันเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตที่ใช้เมล็ดกาแฟดีๆเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดพูดอย่างนี้น่าจะนึกภาพตามออกก็คือเหมือนกับเรากินเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับแต่ว่าใช้เมล็ดกาแฟแบบสายพันธุ์ดีๆหอม เข้มแต่หอมละมุนอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ไม่บาดปากไม่กระแทกปากดีเลยแหละครับ นี่นะครับขี้ทงขี้เถ้าก็ สูบก็ smooth สูบง่ายนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับการรีวิวซิก้าเดี๋ยวผมไปสูบก่อนดีกว่า สำหรับการรีวิวซิก้าของผมในวันนี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งดื่มกาแฟแล้วก็สูบมันจนหมดมวนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามมีอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับผมจะพยายามตอบให้ได้เยอะที่สุดในคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดอยากจะทราบอะไรอะไร ผมต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ใช่คนที่เก่งหรือว่าเซียนแต่ว่าผมเป็นคนที่สูบซิก้าค่อนข้างเยอะนะครับอะไรที่ผมทราบผมก็พยายามที่จะเล่าให้ฟังดีกว่าครับผมใช้อย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเราก็จะ มา เรียนรู้ไปด้วยกันค่อยๆค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนะครับก็คือเหมือนกับมีความรู้ไปด้วยกันใช้เวลาสูบกันไปลองกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโจ้ใน The Cigar Bangkok นะครับต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ